เชื่อไหมครับ ทำไมคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้ ไม่อยากออกไปอยู่ตั้งครอบครัวเองอาศัยอยู่กับพ่อแม่ดีกว่า แล้วกว่าจะได้บ้านหลังหนึ่งในต่างประเทศเนี่ยอาจจะใช้เวลาเนี่ยนะฮะถึงสามสิบปีถึงจะมีเงินออมซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะครับ เคยนั่งคิดกันเล่นๆไหมฮะท่านผู้ชมครับคือผมเคยได้ยินเหมือนกันนะฮะว่าเวลาแบบมีเด็กคนหนึ่งคลอดออกมานะแล้วเราเป็นพ่อแม่เนี่ยกว่าจะเลี้ยงให้เขาจนจบระดับปริญญาตรีเนี่ยบางคนคิดตัวเลขแล้วนะฮะ สิบล้านขึ้นสิบห้าล้านมีขึ้นอยู่ครับว่าเรียนโรงเรียนแบบไหนถ้าเรียนโรงเรียนอินเตอร์ก็คูณสองคูณสามเข้าไปถ้าเรียนโรงเรียนแบบของรัฐบาลนะฮะก็อาจจะอยู่แถวๆเนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบล้านถ้าเรียนโรงเรียนเอกชนแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นอินเตอร์ก็อยู่แถวๆระหว่างสิบถึงสามสิบล้านอันนี้คือเฉพาะเด็กกฎใหม่หมายถึงว่าเด็กเกิดใหม่แล้วเลี้ยงให้เขาจนจนจบปริญญาตรีนี่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือว่าระหว่างเรื่องเรียนกับการมีบ้านอสังหาริมทรัพย์มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะว่ามันกำลังสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องภาวะเศรษฐกิจได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่มันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่บอกให้ชัดว่าขนาด ประเทศที่ก็พัฒนามาแล้ว เคยมีขนาดเศรษฐกิจอยู่ใหญ่อันดับห้าของโลกแต่ปีนี้ตกไปแล้วอินเดียขึ้นมาแซง นะฮะเคยเป็นประเทศที่ทรงอำนาจอิทธิพลทางการเมืองระหว่างประเทศเป็นประเทศที่เป็นผู้นำด้านล่าอาณานิคมระดับโลกในยุคสมัยหลายศตวรรษที่ผ่านมาวันนี้คนรุ่นใหม่ในประเทศพวกนี้เนี่ยครับเผชิญปัญหาเศรษฐกิจมีปัญหาข้อจำกัดหมดจนกลายไปว่าแม้แต่คนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวของคนที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยอยากจะมีบ้านหลังหนึ่งอาจต้องเก็บเงินเก็บตังยาวนานถึงสามสิบปีเลยนะครับกับการที่จะมีที่อยู่อาศัยหลังหนึ่งยูนิตหนึ่งในลอนดอนซึ่งเป็นเมืองหลวงสำคัญของโลกและเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพอันดับต้นๆแต่ถ้าสมมติไปอยู่ในลอนดอนเขาบอกว่าใช้เวลาสิบสามปีนะฮะเรื่องนี้เหลือเชื่อครับเพราะว่าสำนักข่าวที่มีชื่อว่า Financial Times เนี่ยนะครับเขาได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตที่อยู่อาศัยของคนหนุ่มสาวที่อยู่ในอเมริกาแล้วก็อยู่ในอังกฤษนะผมถึงถามท่านผู้ชมไงครับว่า เอาความคิดเห็นท่านผู้ชมไง คนกลุ่มไหนในประเทศไทยต่อไปเนี้ยมั่งคั่งอู้ฟู่ร่ำรวยไม่มีปัญหาชีวิตนี้อู้หูนะรวยแล้วรวยอีกเนี่ยนะฮะไม่ประสบปัญหาอะไรเลยเนี่ยนะฮะสามกลุ่มเลือก Baby Boomer X หรือ Y ส่งถ้าใครคิดว่า Baby Boomer พิมพ์ Baby ถ้าใครคิดว่ากลุ่ม Gen X พิมพ์ X ถ้าใครคิดว่ากลุ่ม Gen Y พิมพ์ Y นะครับทีนี้ Financial Times รายงานอย่างนี้ครับว่าคน Generation Baby Boomer เนี่ยนะครับในอเมริกาและอังกฤษตอนนี้เจ็ดสิบกว่าจะแปดสิบกันหมดแล้วเนี่ยนะฮะ เขาสามารถเก็บเงินเก็บทองในอดีตต้นทุนในสมัยอดีตไม่สูงขนาดนี้การทำมาค้าขายในอดีตก็ดูจะสามารถมีเงินเก็บได้ดีกว่า การใช้ชีวิตเงินเฟ้อเองก็ไม่ได้แบบถล่มทลายแพงยับเยินอย่างชนิดแบบ สองสาม ปีที่ผ่านมาเหมือนคนรุ่นใหม่ที่กำลังเจอดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ Baby Boomer ของคนอเมริกาและคนอังกฤษนะครับเมืองผู้ดีเนี่ยนะฮะเขาก็เลยมีความเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับ เยอะและก็เร็วนะครับเขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนรุ่นนี้เนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวนับตั้งแต่วัยหนุ่มสาวตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยสมัยทีวีขาวดำนะฮะหรือไม่เป็นแต่สมัยที่เขาเรียกว่าวงร็อกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันแตกต่างกับคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์อย่างสิ้นเชิงนะครับเขาบอกงี้ครับ ขณะนี้เนี่ยนะฮะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยครับก็คือว่าการมีที่อยู่อาศัยหรือบ้านหลังเดียวกันกับพ่อแม่เนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของคนรุ่นใหม่ในอังกฤษแล้วก็ในอเมริกานะครับถามว่าปัจจัยมันมาจากตรงไหนล่ะที่ทำให้ กลายเป็นว่าไม่ออกไปเป็นครอบครัวเดี่ยวแต่กลับกลายเป็นครอบครัวใหญ่เหมือนกับเรื่องนี้ที่เคยเกิดขึ้นในบ้านเราเพราะส่วนใหญ่เนี่ยครับถ้าตามวัฒนธรรมบ้านเราตั้งแต่อดีตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวใหญ่ถูกไหมฮะหรือแม้แต่คนจีนนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ถูกไหมครับที่เรียกกันว่ากงสีนั่นแหละครับนะฮะแต่เรื่องนี้ปรากฏว่ามันไปโผล่ที่ที่ตะวันตกแล้วนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Financial Times เขาบอกอย่างนี้ว่าทำไมต้องเรียกว่าเป็นวิกฤตเลยไหมคำตอบคือใช่เพราะเงินเฟ้อก็แพงเศรษฐกิจก็ถดถอยหลายประเทศแถมตอนนี้ต้นทุนทางด้านดอกเบี้ยก็สูงมากทั้งในอเมริกาตอนนี้ดอกเบี้ยแบงก์ชาติอเมริกาสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีนะฮะส่วนดอกเบี้ยในอังกฤษตอนนี้สูงสุดในรอบกว่าทศวรรษขึ้นไปแล้วนะครับแถมยังไม่มีแนวโน้มเลยว่าจะลงเพราะตอนนี้ส่วนใหญ่จะเล่นตรึงเพราะก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าเงินเฟ้อจะกลับมาดิ้นได้เพราะตอนนี้ก็มีบางช่วงว่ายังคุมเงินเฟ้อไม่อยู่ถูกไหมครับสิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าราคาบ้านในอังกฤษเนี่ยโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่าเพียงแค่สิบปีผ่าน สิบปีผ่านมาบ้านอังกฤษเพิ่มขึ้นถึงสองเท่ากว่าๆนะครับซึ่งมันตรงกับข้ามกับช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือยุคสมัยนั้นคนอังกฤษในในช่วงของ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะทำงานไปเก็บตังค์ไปเนี่ยนะฮะมีเงินออมแค่ สองถึงสาม ปี ก็มีเงินดาวน์บ้านได้แล้วแต่ทุกวันนี้วัยรุ่นในอังกฤษนะฮะ ทำงาน สองถึงสาม ปีอย่าว่าแต่เงินดาวน์เลยครับเงินใช้แค่เฉพาะรายวันยังไม่พอเลยฮะอ่ะเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่ที่น่ากลัวอย่างนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับเอาตัววัดหนึ่งมาวัดกำลังซื้อกับกำลังการออมของคนปัจจุบันในอังกฤษกับอเมริกาดูซิว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการจะเป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะฮะผลปรากฏอย่างนี้ครับ Financial Times รายงานเลยนะครับว่าต้องใช้เวลาถึง สิบสาม ปี สิบสาม ปีนะฮะถึงจะมีเงินออมเพียงพอสำหรับแค่เงินดาวซื้อบ้านในอังกฤษ ในอังกฤษนะฮะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นลอนดอนแมนเชสเตอร์หรือว่าเป็นลิเวอร์พูลนะเอาในอังกฤษทั้งหมดในเกาะอังกฤษเลยนี่นะฮะปรากฏว่าต้องใช้ สิบสาม ปี ถึงจะมีเงินออมพอ และไปปางเป็นเงินดาว ไม่ใช่ว่า สิบสาม ปีมีเงินได้สดทั้งหมดแล้วซื้อเป็นหนึ่งหลังแบบซื้อสดไม่ใช่นะครับเนี่ยฮะถึงได้บอกว่ามันเป็นวิกฤตของคนรุ่นใหม่ในอังกฤษนะฮะต่อมาฮะถ้าสมมติคนอังกฤษอยากจะมีที่อยู่อาศัยในเมืองหลวงอย่างลอนดอนที่นี่ลงมาหน่อยแล้วนะฮะไม่ใช่ สิบสาม ปีแล้วครับ Financial Times บอกว่าต้องใช้เวลาคูณเข้าไปอีกนะฮะถึงประมาณสามเท่ากว่าคือกลายเป็นสามสิบปีถึงจะมีเงินออมและกลายเป็นแค่เฉพาะเงินดาวและซื้อที่อยู่อาศัยได้ในลอนดอน ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าต้นทุนการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่เมื่อเทียบกับคนในอดีตเนี่ยมันมันคนละเรื่องกันเลยนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับจึงทำให้สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็กลายเป็นว่า เมื่อตัวเองก็ไม่มีเงินเก็บพอ ถึงขั้นแค่จะมีเงินดาวน์นะฮะก็เลยตัดสินใจอยู่กับพ่อแม่แหละครับ และการอยู่กับพ่อแม่แม้ว่าจะมีความรักกันอยู่บ้างแม้ว่าจะเป็นแฟนกันบ้างแต่ก็ตัดสินใจตรงที่ว่าถ้าตกล่องปองชิ้นแต่งงานกันแล้วแต่ขอไม่มีลูกแม้ว่าจะยังอยู่อาศัยกับพ่อแม่ก็ตามนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอังกฤษแล้วนะฮะซึ่งในบ้านเราก็มีเชื่อว่ามีอยู่เหมือนกันนะครับและนอกจากนี้แล้วคนหนุ่มรุ่นสาวรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่พ่อแม่ต่อไปในอังกฤษเนี่ยตัดการใช้จ่ายกับรายจ่ายค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกหมดเลยนะครับและก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันใดล่ะที่คนกลุ่มนี้จะสามารถออกไปตั้งตัวในชีวิตของเขาเองได้ตามวัฒนธรรมของคนตะวันตกในช่วงที่ผ่านมาว่า โตแล้วต้องออกไปดูแลตัวเองนะครับ B baby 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 X นะครับมั่งคั่งอู้ฟู่ไม่มีค่ะ <laughs> คุณมิโดรินะครับ baby B Y baby นะครับคนส่วนใหญ่ยกให้คนในอดีตรุ่นพ่อรุ่นแม่ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับในเมืองไทยในสามกลุ่มก็คือ Baby Boomer X แล้วก็ Y นะครับว่าใครจะมั่งคั่งอู้ฟู่มากที่สุดนะครับ